ต้มแซบเล้งนะคะ
Clear River
อ่าวันนี้นะคะ เคียจะต้มเล้งค่ะ ต้มแซบเล้งนะคะ ไปดูกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ ต้มแซบเล้งนะคะ ค่ะ เคียใส่เลือดด้วยนะคะ เลือดหมูค่ะ ก็มีมะเขือเทศ มะเขือเทศนะคะ ใบมะกรูด หอม ตะไคร้ ข่าค่ะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็เล้งนะคะ เล้งหนึ่งกิโลค่ะ ใส่ลงไปเลย เคี่ยวให้เปื่อยก่อน ต่อจากนั้นนะคะ เลือดค่ะ เลือดหนึ่งก้อนค่ะ เลือดหมูนะคะ ใส่ลงไปเลย ชอบอะไรก็ใส่อย่างนั้นแหละ ตะไคร้หนึ่งต้น ใบมะกรูดห้าใบ มะเขือเทศห้าลูก หอมหนึ่งหัว ข่าหนึ่งหัวนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ปรุงรสเลยนะคะ ด้วยผงนัวหรือผงชูรสครึ่งช้อนกาแฟค่ะ ใส่ลงไป แล้วก็เกลือนะคะ เกลือหนึ่งช้อนกาแฟ เวลาเคี่ยวเล้งนะคะ ใส่มะขามลงไปนิดนึง เล้งเขาจะได้เปื่อยค่ะ แล้วก็พยายามอย่าไปคนจะคาว แล้วนะคะ ชิมเลยค่ะ นี่ ใส่เลือดด้วย ชิมน้ำซุปก่อน อันนี้ยังไม่ได้ใส่ ยังไม่ได้ใส่เอ่อมะนาว อืม หวานน้ำต้มกระดูก หวานมาก เดือดแล้วนะคะ สุกแล้วนะคะ ปิดแก๊สเลยค่ะ แล้วก็ใส่พริกโขลกนะคะ พริกขี้นกโขลกค่ะ แล้วก็มะนาวค่ะ ใส่ลงไปเลย มะนาวประมาณสี่ห้าลูก ตามด้วยพริกป่นนะคะ หนึ่งช้อนแกงใส่ลงไปเลย ใบผักชีฝรั่งค่ะ ใส่ลงไป ใบผักชีฝรั่งประมาณยี่สิบใบ แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ ต้มแซ่บเล้งนะคะ เสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะ ร้อนๆสดๆเลยนะคะ เลยค่ะ ว่าแซ่บจริงหรือเปล่า อร่อยค่ะ เพื่อนๆลองไปทำกินกันดูนะคะ <coughs> ต้มแซ่บเล้ง นี่ค่ะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย